สหกรณ์ โรงเรียนฝึกคนออมให้รวยจริง ถนนคนรวย RichStreetTH ถ้าคุณอยากออมให้ได้จริง สหกรณ์คือโรงเรียนที่ดีที่สุดครับ หลายคนมองว่าสหกรณ์คือแค่ที่ฝากเงิน แต่จริงๆ แล้วมันคือระบบที่สอนวินัยทางการเงินได้ดีกว่าหนังสือเล่มไหนๆ เพราะทุกเดือนเราฝากเงินเข้าไปเหมือนส่งการบ้าน ยิ่งออมต่อเนื่อง ดอกเบี้ยก็ยิ่งงอกงาม แถมยังได้ปันผล ได้สวัสดิการ และโอกาสกู้เพื่อต่อยอดชีวิตในยามจำเป็น คนที่รวยจากสหกรณ์ไม่ได้มีเงินเดือนสูงเสมอไป แต่เขามีความสม่ำเสมอ เขาไม่ออมครั้งใหญ่ แต่เขาออมทุกครั้ง นี่แหละครับ พลังของการออมที่แท้จริง และถ้าคุณทำได้แบบนี้ วันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่า รวยพอเพียงคือเรื่องจริง ไม่ใช่แค่คำพูด ถนนคนรวยเริ่มต้นได้ทุกที่ แม้แต่ที่เล็กๆ อย่างสหกรณ์ที่สอนให้เราออมอย่างมีวินัย และรวยอย่างมีหลักการ